อ้าวพี่น้อง ฮังใหญ่บ่ใหญ่คอยเบิ่งเอาคอยข้างขึ้นไป มันนั่นหลายเบิ่งบางงองมันไปจะขึ้นยากก็ยากสิล่ม ทั้งถืออันโทรศัพท์ เบิ่งสิเอา เบิ่งแต่แม่นบินออกมาเอา ยางน่ะเอามาให้เราบ่เอาซ้ำบ่ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนไปจะตาย ฮ้อนแดดอยู่นี่ อืม ต้องคอยเบิ่งให้มันออกมาก่อน ฮ้อนแดด หางใหญ่อยู่ห่างค้าถ่ายรูปอยู่ไปเบิ่ง งามอยู่โอ้ข้าจ๋ามันไปยืนฟังผุนเนาะ
ที่เข้ามาดับนั่นน่ะ โอ้ยมคนน่ะ
ไป
หมา
ไอ้จิต
ดับมันนะ
โอ้ย อืมถ่ายกันนะ เดี๋ยวท่านค่ายไหม
หนักก็หลังหนักห้าง
เออ
เออบ่ได้ทำไม ถูกไปหัวน้ำหวานกู
เนี่ย ห้างใหญ่ดีด้วย เห็นหลายห้างแต่มีแต่ห้อยเขาเอาไปเลย แต่ห้างนี่แหละโอ้ขั้น ค่ายเขาโพดไหม เดี๋ยว เบิ่งแต่ห้างมันเอาใส่ถุงก่อน
เกาะเกาะหมุน
ก็บอกว่าปล่อยหน่อยๆทำไม
บ่เห็นเนาะ
ฟางลง นี่
เกิดขนาด
ห้างแรกใครแดดูอืม ห้างแรกแขกหมัน ใส่ได้อยู่ โอเคอยู่ เดี๋ยวหาอีกก่อนหายากห่อนว่าอะไรหายากอะไรมันห่อนนี่ อ่ะพี่น้องย่ายมองไม้แล้วนั่นต้นกล้วยต้นนั้นละเตียนตอดไฟอยังหันละ อันนี้มันเห็นไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วรอบแต่รอบเตียนตอดนี่ทั้งกอไผ่ สูงอยู่ได้บ่มันสูงได้ข่อยขึ้นโน้นไทยเด้อนี่ พื้นพื้นมันอยู่เพิ่นอันนี้อยู่ทั้งโน้น อืม พื้นมันพื้นเขาอยู่ทั้งโน้นสูงไปยืนอยู่หัน สูงอยู่นั่งอยู่ในใน จะหีคุ้มบ่จักดอกคุ้มปีนเอาอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวมันลงมาก็ข่อยเอาสู้เบิ่งดอกแล้วยากอยู่นี่โกนพุ่น ก้มลงต้องก้มลงไปอันจอควันมันอีก เอายากยากก็สิคุ้มบ่คุ้มเด้อเออ
ต้องห่างเลยเหรอ
เป็นตะมุนมันอยู่ในโหดไหมเห็นไหมอยู่ในกอไผ่เห็นไหม มันอยู่หม้องเลิกๆหมองมันเอามือลงไปเห็นไหม แต่ได้วะ ถ้าได้อาจีบ่ได้กด ยดไว้กดเก็บไว้สิปล่อยมันยาวเลย
มุนหัวโต๊ะเนี่ยนะ
ได้ตัดไป
ตลอด
ไอ้เดี๋ยวข้างหมองตั้งกล้อง พื้นกับบ่เรียบไปตั้งตรงไหนเว้ย ได้หับมันอยู่ไหม พี่น้องห้างมันนี่นี่ ห้างมันนี่เห็นบ่
ใหม่
ห้างทำนี่แหละ กำลังหัวแต่มาอยู่แต่ไหนก็จับเอาบุมาตัดงาออก ใส่ใส่ถุง เอาถือเอาดิไปเอาถุงตัดออกข้าวเดียวแหละ
ก็มก็ห้อน
กูต้องใส่ไว้ไหนใส่หมวกใส่เสียมันห่อนจ้ะ มันห่อนมันเอา ห่อนเอาใส่ไว้ได้ดอก ใส่พอกันแดดดูสิเขาได้ผม
งานนี้หน่อยก็กันหลายหลายแมงเนี่ย
เรียบร้อยแล้วบ่นี่ดิอันโกโดเกเดมื้อนี่ดิน้อยๆเลย
จะหางให้เขาเลี้ยงไงวะอืม
ทางไหนจำไว้อะเออเอาก็เอาเลย
หางหน่อยเอาเบิดละ เฮ้ยนี่อะไรฮะ เดี๋ยวเขาย่าน เนาะ
อืมยังบินอยู่ทั้งหัวกูนี่บ่
เออ ตายตายย่าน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 ขวดตั้งหัวมันต้องว่าย่าน
ก็ได้ยินก็ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆหูกูนี่เลย
ขวดได้ไง ขวดได้ไงขวดได้ไง
นี่น่าได้ละ
เอาวางไว้แล้ว
จะไปเอาห้างที่บูมเห็นไว้ก่อน เห็นห้างใดไว้เขาเอาไปแดกเบิดคันว่าเลี้ยงไว้นะ
วางไว้
ก็นี่ห้างหน่อยห้างนี้จัดการหมดเลยเลยนี่ พี่น้องห้างอยู่กลางๆนะห้างไปเอามาว่าห้างที่เห็นไว้เลี้ยงไว้ เลี้ยงดีดีเป็นน้ำเป็นน้ำหวานหวานดีดีห้างมันเลี้ยงดี แต่หวานจ่วยเลยจ้ะ เห็นสีไปแต่แสบ อันนี้ห้างเห็นไว้ก้อน ก้อนไปฟังพุ่นนั่นแหละ ไปขามไปเอาห้างกอไผ่ก่อน ไปกลับมาเอานี่ตั้งสร้างน้ำอันนี้นี่ หาโมงกว่าเด้เนี่ยห่อนชิบหายเลยเด้เนี่ย เออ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 โอ้ยหามเลยค่ะเดี๋ยวเบิ่งแต่โทรศัพท์เบิ่งทางน้ำแห่งไหล นกเขาอยู่ไหนวะ ก็เห็นเกมไม่แต่ดอกเนี่ย ได้แล้วบ่ห้ามเลยอ่ะ ปูมึงหาบังเบิดไปแถวฟังนี่นะ ฮะ ที่ต่อไปนี่มึงหาบังเบิดไป เอาไปยางตอนไหน กูไปเห็นมึงไปหยังไปมึงยางรอมึงหอนหนีหนึ่ง
บอกแล้วกูไม่ใส่ไม่ได้ใส่ขวดนี่ไง
มึงก็ถือเอาตัวว่าใส่ควันหนึ่งอุ้ยหำโอ้ยหางมันสอยกว่าหุ่นนี่แค่นั้นตกน้ำซะเนาะ
ทำนี่แหละ
โอ้หางนี่ก็เลี้ยงดี มันเอาอันแล้วแต่เอาเกสรมาเห็ดอยู่แต่ละหางบ่คือกันเด้
บ่ใส่ขวดเขาเลยกู
น้ำน้ำเหลืองน้ำมันน้ำเหลืองน้ำขาวเด้
โหดเดียวออกเลย ไม่ใส่ขวดแล้วกูบอกเลย
นี่มาหากูเลยนี่อยุแก้มกูเด้
ออกไปอ่ะ
นี่ฉันว่าโหดมันให้กูถือบักภาคจอตับมึงเลย
มึงออกเบิดแล้ว
ไปใส่ถุงให้อ้าย
ไปหางยังไง ก็ไปที่มันติดแม่
เป็นอย่าง ที่ซื้อมาใหม่ๆ
ไม่รู้
กล่องว่าท่านได้ซูมก็ท่านได้จับหน้าจอ กล่องมัน
ไปแม่งสั่นละ
ภาพมันเบลอ ห่อนไหมหาโฮมที่อยู่กับบ่มี เหยียบเหยียบโทรศัพท์เนาะ
ตายเดือนแล้วกู ไง
หาหยาใครตั้งมันห่อนนี่ ว่าถือก็ถือแต่เอ้า หยาก็หลายหลายหยานี่แต่สั่งแต่สั่ง จับดีๆนี่เหรอ มา ไปเอาอีกห้างหนึ่งไปบ้านห่อนทักห่อนไปจะตายห่อนต้นไม้ตายเบิดนี่ซื้อมาปลูก ใบลวกเบิด เป็นแต่แสบเนาะสียังสีเพราะว่า
นั่งอยู่กันเลย
เป็นสีแต่แสบ เอ้ย เอา
ตอมกูฮักแตกไง
ตาบอกข้าวเดี๋ยว ยังไม่เลย อืม แต่เห็นบ่เห็นดอกต้องถือห้างมิม ต้องถือท้ายเออ ต้องเอาตรงว่าตรงค่อย จัดไม่ก่อน
สอนที่ไปเขา
กูระบาเหรอตัว ตอนจอดที่แหลมันบ่เมื่อยอันนี้มันเมื่อยเอ้านำมิมมาแต่ใส่บวม จะบอกด้วยว่าห้างอันนั้นตัวลูกว่าเหรอตัว ห้างมีไม้ไผ่น่ะ เมื่อวานบ่ทะลุดอก
ตกออกลูกเขามุนเม็ดเลยนะเขาก็ดีแล้วไป
โจมตัวเขาสิเลี้ยงไม่เนาะหลายห้างทับกันเนาะ ห่วย ตกเด้ วันห้างมีอันนี่บ่ทะลุติดหมูแม่ตะกี้ถุงมันบ่มีอัน อันนี้ติดเด้ โอ้ยโอ้ยเฮ็ดหามจิตไล่ น้องแมวโอ้ย โอ้ยยานอันนี้มันปากออกอยู่เด้นี่ มันเอาอันนี้ใส่นี่ ว่าให้มันตัดออกว่ะ เลี้ยงใหม่ เอาอีกห้างหนึ่งก็สิไปบ้านแล้วนี่ ห่อนแห้งห่อนไปจะตายไหม สิได้มันหักออกอยู่มันเป็นใหม่ต้นนอออกมาแม่น งาไผ่มันไม่แห้งแหลม มันไปเอาอยู่ห้างพุ่น พุ่นมันหาไว้พุ่น พุ่น บอกว่าไปทายเดี๋ยวมันเอามากกว่าจังหวะสิ ทายสู้เบิ่งแล้วห่อน ห่อนค่าห่อนเนี่ยเมียบ่เป็นแต่อยู่ มันไปเอาบ่ได้ไปทายเบิ่งดอกห้างมันมาเขาสิทายสู้เบิ่ง ว่าสิบ่ทายแล้วข่อยห่อนมันว่าห้างใหญ่พุ่นนะข่อยก็เลยได้มาทายพุ่น อยู่มุมนี้ในพุ่นน่ะพุ่น ยังฮู้นั่นแหละเอามันไปนั่นแหละ อือ ทายเจ้าคือเบิ่งห่อนครับ รถจอดอยู่ไกลๆพุ่นแม่หมองต้นไผ่หมองต้นกระเดาพุ่นแม่ โอ้นพุ่นน่ะ ต้นกระเดาพุ่นแม่ย่างเลาะมาไปหามาจังเสีย อืมห่อนทักห่อนเนี่ย ได้แล้วบ่
ห้องร้อนกูปวด
อืม ข่อยหาหมองถอยก่อน ยังดอกกันน้ำมันไหล บักหญ้าก็ไหล หามอายทายดิ ห้างใหญ่อยู่เขาสิว่าทายดอกมันว่าห้างใหญ่เลยมาทายห้อนเดียดตายว่ะ แดดมันห่อนไปแต่สร้างห่อนที่ตายจะไปซื้อน้ำกินผู้ละแก้วด้วยนี่ห่อนครับ ไป
กินข้าวมานะบอกพ่อ
ไปดับญี่ปุ่นเอามันห่อนแดด น้ำก็ไหลไปแต่สร้างนี่น้ำอันนี้ไปแต่สร้างแต่สร้าง แต่สร้างคืออย่างนี้น้ำมัน ว่าลูกดีปัญญามเขียวเผาย้ำเนี่ย ย้ำคนมาใส่อะเพื่อ ลูกบึ้มบึ้มเยอะ ไปห้างนี่เขาก็ดีเมียบ้านแล้วข่อยห้อน ออกมาสวยน้ำหลับข้าไปหดต้นไม้อยู่บ้านอยู่ ต้นมะเงาะกันยอดลวก ตาย มันกำลังแตกยอดไหมยอดมันลวกเนี่ย มันมันห้อนคัก ไฟลุกดีคัก น้ำเขาใส่ น้ำมันเอาใส่มิมเนี่ยพ่อมันหูอยู่ แต่สั่งแต่สั่งตัวไฟอ่ะ
มาคงไหม
โอ้ย น้ำหวานมันมากจะใส่ว่ะ
เออเยอะหรอกแม่
ได้ได้บ่หาทางมันเขาเอา ลูกมัน ลูกที่ตัวอ้วนมาลูกมัน เสียงหลาน ลูกมันแตกมาเต็มมือกูเหรอ ลูกมันน่ะ เออเลี้ยงไหมเลี้ยงเอา ไอ้น้ำล้างมืออยู่ น้ำกินเดี๋ยวล้างรถ
สองตัวกูเลี้ยงไว้ว่าไปใส่อีกหางนึง
ล้างมือก่อนเหนียวลูกมัน อยู่ไปบอกไกลเด้อคนนี้ ไม้ไผ่มันแทงถุงขาดบ่กูเห็นไหมกูดูอยู่ขาดบ่ถึงว่าจากกอไผ่อะ เดี๋ยวพี่ทายลูกอยู่นี่
โอ้ยแล้ว
มันห่อน รับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกคนที่ให้กดติดตามกดติดตามให้ข่อยแน่กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจขอให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องข่อยห้องข่อยสิไปบ้านก่อน รับคลิปนี้สวัสดีจ้า